ตอนอวสานใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โดยในระหว่างนั้นก็ทำได้เพียงอาศัยเพื่อนบ้านบ้างหรือเด็กๆในระแวกนั้นช่วยประคองชีวิตไปก่อนจนอีกสามปีต่อมาชายหนุ่มคนนั้นก็เดินทางกลับจากการไปร่ำเรียนมาจากตักศิลาเขาจึงได้ทราบตอนนั้นเองว่าตนได้ปลาออยให้บิดามารดาต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากเกิดความรู้สึกเสียใจสำนึกผิดเป็นเหตุร้องขอให้บิดามารดาทำโทษตัวเองแต่ฝ่ายของบิดามารดาก็เข้าไปสวมกอดพลางกล่าวปลอบโยนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกเลยเพราะลูกเองไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเมื่อลูกกลับมาก็ดีแล้วจะได้ช่วยกันทำมาหากินกันต่อไปหลังจาก นั้นเด็กหนุ่มก็ได้นำเรื่องราวของตนเองที่ได้กระทำผิดพลาดพลั้งไปเล่าให้กับคณะผู้ปกครองบ้านเมืองได้รับฟังและกล่าวออกไปว่าหากตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปหากตนเองบกพร่องในหน้าที่จนเป็นเหตุให้มารดาบิดาตนจะต้องงอตกอยู่ในความลำบากแล้วหลังจากที่มารดาบิดาของตนสิ้นลมหายใจจงเอาชีวิตของเขาไปด้วยเถิดเพื่อที่จะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนหนุ่มสาวในครอบครัวอื่นๆแต่ในขณะที่บิดามารดาของตนยังคงมีชีวิตอยู่นั้นให้งดเว้นโทษไว้ก่อนเพราะตนจำเป็นดูแลบิดามารดาให้ท่านทั้งสองดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขนี่ถือเป็นตัวอย่างเพียง ส่วนน้อยของพฤติกรรมของเหล่าบุคคลผู้มีธรรมผู้มีความเสียสละและความเมตตาปราณีนคราได้ตัดสินใจร้องขอให้มารดาบิดารวมถึงพี่น้องได้ทำการย้ายมาอยู่ยังกรุงหัตนานาปุระแคว้นโกศลซึ่งบิดามารดาพี่น้องก็ยินยอมโอนอ่อนตามทั้งนี้รวมถึงครอบครัวของสาวิตรีอีกด้วยภาราตีและรัศมีก็มีความยินดีอย่างยิ่งเมื่อรู้ว่านคราและสาวิตรีจะกำลังเข้าพิธีวิวาห์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแม้ว่าตัวเธอทั้งสองนั้นยังคงรักในนคราแต่หัวใจที่ฝึกฝนมาให้รู้จักเสียสละก็สำฤทธิ์ ผลแล้วในตอนนี้ทำให้ทั้งสองเห็นความสุขของผู้อื่นก็พลอย ทำให้ทั้งสองมีความสุขไปด้วยแม้ในความเป็นจริงแล้วนคราจะมีความอาลัยอาวรณ์ในรังสีมามากมายนักแต่พินพิมานผู้เป็นมารดากล่าวว่าเพื่อสัจจะแล้วลูกจำเป็นจะต้องเลือกแต่งงานกับสาวิตรีในท้ายที่สุดเขาจึงตัดสินใจแต่งงานกับเธอเพื่อให้สมหวังในความตั้งใจของทุกฝ่ายเมื่อออกจากที่พักอาศัยสาวิตรีและนคราทั้งคู่มักจะพกเงินติดตัวมาจำนวนหนึ่งอยู่เสมอเพื่อที่เตรียมไว้สำหรับการช่วยเหลือเด็กที่เดือดร้อนขาดแคลนและต้องทำงานหนักเกินวัยหรืออาจจะเป็นคนยากคนจนที่อาจจะพบได้ในระหว่างเดินทางสิ่งนี้ถือเป็นความสุขทาง ใจที่ได้กระทำและบางครั้งเมื่อกลับมายังที่พักยังสั่งให้คนในบ้านไปช่วยเหลือในการฝึกฝนบ้างสร้างอาชีพบ้างกับผู้ด้อยโอกาสเหล่านั้นอยู่เป็นประจำยิ่งถ้าเป็นผู้พิการก็จะให้คนงานพาไปสงอยยังสถานสงเคราะห์ผู้พิการทันทีในตอนนี้ธรรมานุภาพได้แผ่ไพศาลไปทั่วทั้งเมืองแล้วเปรียบได้กันกับร่มคันใหญ่กางออกแล้วยังให้ความร่มเย็นแก่ผู้คนทั้งหลายภายใต้ร่มธรรมนั้น
ขอท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิดอย่ามีสิ่งใดเป็นที่พึ่งเลยผู้ใดได้ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วข้าพเจ้าผู้นำเสนอธรรมนิยายเรื่องนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญตามสภาวะอันสมควรมีจิตใจใฝ่ในธรรมะจนบรรลุธรรมในลำดับชั้นขั้นสูงต่อไปไปด้วยเถิด